ที่ขอนแก่นวันนี้มีเกิดเรื่องอยู่หลายเรื่องนะฮะอีกเรื่องนึงเนี่ยเกิดที่ในโรงเรียน
ครับ
เป็นโรงเรียนจระเข้วิทยาโรงเรียนนี้อยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะฮะวันนี้มีผู้ปกครองทำหนังสือร้องเรียนไปถึงผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ 25 นะฮะร้องต่อคุณลังสรรค์เถื่อนนาดีนะฮะร้องถึงการกระทำของผอ.โรงเรียนจระเข้วิทยาก็คือคุณไกรสิทธิ์เปละลินนะฮะผู้ปกครองเขาก็อธิบายให้ฟังว่า ในเอกสารรายชื่อผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเนี่ยนะฮะของโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย ปรากฏว่าโรงเรียนระบุว่า มีนักเรียนพิการอยู่ทั้งหมด 77 คน ชั้นมัธยม 1 ถึงชั้นมัธยม 6 นะฮะ เป็นความพิการประเภท 5 ก็คือมีความบกพร่องทางการเรียนรู้ 75 คน แล้วก็ประเภทที่ 4 บกพร่องทางร่างกาย 2 คนรวมแล้วโรงเรียนแห่งนี้มีคนพิการ 77 คน ผู้ปกครองเขาบอกเอ๊ะคุณไปเอาข้อมูลมาจากไหนเนี่ยว่าโรงเรียนเรามีเด็กพิการ
อืม
คือความมันแตกก็ตรงที่ว่า มันมี ผู้ปกครองท่านหนึ่งนะฮะคุณลำพันธ์เสาวไลเนี่ย ก็ได้เดินทางมาประชุมผู้ปกครองนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่าได้ไปพูดคุยกับคุณครู ของหลานนะฮะปรากฏว่าคุณครูบอกว่าอ้าวหลานของคุณติด LD นะเขาก็งงเอ๊ะ LD คืออะไรครับครู
เอาดีเออ
ครูก็อธิบายฟังอ๋อ LD ก็คือเด็กที่มีพัฒนาการช้าชอบงัดแงะโทษฮะสรุปง่ายๆคือประมาณว่าปัญญาอ่อน
เออ เออ
ครับ
เขาก็งงเฮ้ย
เออ
หลานชายเป็นคนปัญญาอ่อนเมื่อไหร่เนี่ย แล้วหลังจากนั้นสอบถามจากผู้ปกครองคนอื่นเขาก็บางคนก็จัดอยู่ในประเภทที่เนี้ยปัญญาอ่อนนะ
อืม
บางคนก็บอกว่ามีความพิการทางร่างกาย ซึ่ง มีอยู่นักเรียนอยู่คนหนึ่งนะฮะสมมติว่าชื่อ A แล้วกันนักเรียนชั้นม.6 บอกว่าตัวเองเนี่ยมีข้อมูลว่าเป็นเด็กพิการประเภท 5 ก็คือพิการทางสมองประมาณนี้นะฮะ
ครับ
เด็กคนนี้ก็เลยรู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะผมพิการทางไหนเนี่ย ทั้งที่เกรดเฉลี่ยผม5เทอมตอนนี้ 2.34 นะ
อืม
อ๋อ
2.34 แล้วผมพิการทางสมองตรงไหน
อืม
แล้วถ้าหากว่าโรงเรียนจัดผมเป็นเด็กพิการแล้วเนี่ยแล้วเกิดผมจบไปแล้วเนี่ย แล้วผมจะไปเรียนต่อหรือทำงานแล้วมันจะได้ไหมเนี่ย
อืม
นะฮะสืบไปสืบมามันมีเรื่องอย่างนี้ว่า คือเด็กคนที่เป็นคนพิการเนี่ยจะได้รับเงินคนละ500 บาทต่อเดือน
อืม
ซึ่งเขาก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้แหละที่ผอ.เนี่ยไป งุบงิบทำว่าโรงเรียนตัวเองมีเด็กพิการ 77 คนเพื่อจะรับ
อ๋อ
เงิน 500 บาทต่อคนต่อเดือนหรือเปล่า
ครับ อ๋อ
นี่นะฮะตอนนี้กำลังมีการยื่นหนังสือให้กับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยได้มีการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งผอ.เขาก็บอกว่าดูไปมันก็ โรงเรียนนี้มีเด็กพิการที่77คนมันก็เยอะอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็ต้องลงไปตรวจสอบนะฮะ ซึ่งถ้าไม่จริงแล้วก็ผอ.ของโรงเรียนก็ต้องอธิบายให้ได้ว่าทำไมไปขึ้นบัญชีเด็ก77คนนี้ว่าเป็นเด็กพิการ
เรื่องใหญ่แล้วฮะ
ครับ
เรื่องใหญ่แล้วฮะ
จะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
พูดถึงเรื่องเด็กนะครับวันนี้ที่ชลบุรีเนี่ยมีคนไปพบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ3 ขวบ ถูกนำไปทิ้งอยู่แถวๆบ่อขยะเทศบาลตำบลบางสะเลนะฮะเด็กคนนี้นี่นะครับยังไม่รู้ว่าพลัดหลงจากพ่อแม่หรือว่ามีคนร้ายเนี่ยจับตัวไปแล้วก็นำไปทิ้งไว้แถวนั้นเพราะว่าคงจะเกรงว่าจะถูกตำรวจจับหรือเปล่านะฮะ จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ภายในซอยนาจอมเทียน27นะครับ ก็พอไปตรวจสอบเนี่ยเด็ก ที่ไปพบเนี่ยนะฮะก็นั่งอยู่ริมถนน คือลักษณะก็เป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งเลยล่ะผิวขาวผมสั้นหน้าตาน่ารักน่าชังนะครับแต่ว่าเนื้อตัวเนี่ยมอมแมม
อืม
กำลังยืนร้องไห้เรียกหาแม่อยู่นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำตัวมาสอบถามนะครับ ถามชื่อที่อยู่เด็กก็ไม่ยอมบอกนะครับแต่ว่าร้องเรียกหาแม่
อืม
เขาก็เลยเอาขนมเอาน้ำเอาอาหารเนี่ยให้เด็กกินเพราะว่าเด็กมีอาการหิวนะครับ ทางตำรวจสภ.สัตหีบบอกนะครับว่ายังไม่สามารถระบุที่มาของเด็กคนนี้ได้เพราะเด็กยังไม่ได้เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็จากการตรวจสอบร่างกายไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดนะครับคาดว่าอาจจะพลัดหลงจากผู้ปกครองหรือไม่ก็ถูกคนร้ายเนี่ยลักพาตัวจากที่อื่นมาแล้วเกรงว่าจะถูกจับกุมก็เลยนำเด็กมาปล่อยทิ้งไว้นะครับ ก็เลยอยากจะ ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนที่ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องคนนี้เนี่ยนะ ถ้าหากว่าเคยพบเคยเห็นเนี่ยนะ ก็ให้ติดต่อไปที่สภ.สัตหีบเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้เลยว่า น้องคนนี้เนี่ยเป็นลูกเต้าเหล่าใครกันแน่เนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะครับ
อืม
ถ้ารู้จักหรือว่าสงสัยว่าจะเป็น ลูกใครหลานใครเนี่ยนะก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ทางตำรวจให้เบอร์ไว้นะครับหมายเลข
ครับ
038 438 183 นะครับ อยู่ที่สภ.สัตหีบนะ
ชื่ออะไรนะคุณบรรจง
ไม่มีชื่อ เป็นเด็กผู้หญิงอายุ3 ขวบคือเด็กเนี่ยไม่ได้บอกเลยว่าตัวเองนั้นชื่ออะไรมาจากที่ไหนยังไงเอาแต่ร้องหาแม่อย่างเดียว เนี่ยฮะ
วันนี้ในทวิตเตอร์นะมีคนทวิตว่ามีเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะฮะ
ครับ
เด็กหญิงทิติมาขออภัยเด็กหญิงทิติยาสะสมหรือว่าน้องฟลุกอายุ8ขวบนะฮะใส่ชุดพละสีฟ้า หายไปจากหน้าโรงเรียน บางชันปลื้มตั้งแต่ตอนบ่าย2 โมง นะฮะ ตั้งแต่ตอนบ่าย2 โมงถ้าใครพบเห็นเด็กคนนี้ก็แจ้งไปที่คุณพักได้นะฮะ นี่นะฮะ
ครับ วันนี้นะครับก็ใกล้จะสิ้นปีนะครับก็เป็นธรรมเนียมของ
ครับ
นักข่าวสายทำเนียบ
ครับ
นะครับก็สายการเมืองที่เขาจะมีการตั้งฉายาให้กับรัฐบาลแล้วก็นายกแล้วก็รัฐมนตรีนะครับซึ่งวันนี้ฉายาจากสื่อสายทำเนียบออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะทบทวนให้โดยอ่านคำอธิบายนะครับเพราะว่าที่จะอ่านต่อไปนี้เนี่ยเป็นคำอธิบายที่สื่อนักข่าวสายทำเนียบเนี่ยเขาจะเขียนอธิบายไว้ด้วย
ครับ
อืม
ไม่ใช่ผมอ่านเองนะหรือว่าไม่ใช่ผมเป็นคนพูดเองนะคือเขาให้ฉายาแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีคำอธิบายแล้วผมจะอ่านตามคำอธิบายของสื่อเลยนะฮะเป๊ะๆเลยนะครับฉายารัฐบาลประจำปีนี้นะครับพี่คนแรกนี่นะฮะความหมายก็ล้อคำจากนโยบายที่ขึ้นชื่อของรัฐบาลเช่นรถคันแรกบ้านหลังแรกแต่ด้วยความที่รัฐบาลต้องทำงานบริหารประเทศโดยมีเงาของพี่ชายพี่สาวพาดผ่านเข้ามา
ครับ
รวมไปถึงปัญหาต่างๆก็มาจากเรื่องของพี่ทั้งปัญหาของบ้านเมืองข้าวของแพงปัญหาปากท้องของชาวบ้านข้อครหาทุจริตไม่ได้รับการแก้ไขหรือชี้แจงอย่างชัดเจนเรียกได้ว่าเอะอะอะไรก็พี่เรื่องของพี่ต้องมาก่อนต้องมาเป็นอันดับแรกฉายารัฐบาลคือพี่คนแรก
อืม
นะฮะ วาทะแห่งปีนะครับเกิดขึ้นเมื่อ 27 พฤศจิกายนนะครับคำว่าลอยตัวนั้นต่างกับคำว่าไม่รับผิดชอบนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาหลังถูกกล่าวหาเรื่องการขาดความรับผิดชอบลอยตัวเหนือปัญหาไม่ชี้แจงประเด็นที่ถูกกล่าวหาโดยเฉพาะเรื่องนโยบายรับจำนำข้าวโครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านที่ถูกตั้งข้อสังเกตถึงความไม่โปร่งใสและเอื้อประโยชน์พวกพ้องส่วนฉายาของนายกยิ่งลักษณ์คือปูกันเชียง ความหมายก็ล้อจากชื่อเล่นของนายกคือปู
ครับ
ลักษณะของปูคือเดินเซไปเซมาไม่ตรงทางในการบริหารงานของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ต้องแบกภาระและใบสั่งจากพี่ชายชื่อทักษิณพี่สาววงเล็บเจดอแม้แต่คนรอบข้างก็คอยลากไปลากมาทำงานไม่เห็นผลงานที่เป็นรูปธรรมได้แต่เดินโชว์ไปโชว์มาเมื่อมีปัญหาทางการเมืองก็มักจะตีกันเชียงลอยตัวหนีปัญหาจึงเป็นปูกันเชียง
อื
นี่นะฮะ
ม
ไม่ใช่กันเชียงปูนะ
ใช่ครับ
ครับ
เหตุผลนี่
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีฉายากันชนตระกูลชินนะฮะความหมายเป็นบอดี้การ์ดคอยปกป้องนายกและนายใหญ่โดยเฉพาะคนตระกูลชินวัตรทุกรูปแบบทั้งงานในสภาและม็อบต้านรัฐบาลเดินหน้าท้าชนทุกเรื่องแต่กลัวการลงไปแก้ปัญหาภาคใต้
ครับ
ผลงานโดดเด่นคือการปราบปรามยาเสพติด
อืม
นี่นะฮะคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกและรัฐมนตรีคลังฉายาลูกไก่ไว้ลายนะฮะ ความหมายคือเป็นถึงรองนายกที่กำกับดูแลงานด้านเศรษฐกิจของประเทศแต่กลับดิสเครดิตตัวเองจากกรณีโกหกสีขาวคือการตั้งเป้าเศรษฐกิจเกินจริงจนถูกตราหน้าว่าขี้โกหกเหมือนเด็กเลี้ยงแกะส่วนคำว่าลูกไก่ก็ล้อมาจากชื่อเล่นของคุณกิติรัตน์คือโต้ง
ครับ
อืม
แต่เนื่องจากผลงานและประสบการณ์ทางการเมืองยังไม่เด่นชัดและเก่งกาจตามที่ถูกคาดหวังจึงเป็นได้เพียงลูกไก่ไม่ได้เป็นไก่โต้ง
โอ้โห
อืม
โอ้แสบนะ
อืม
เนี่ยคนนี้ก็แสบ
คนนี้เหรอ คุณสุกำพลเนี่ยเหรอ
พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ฉายาตามล่าหน้าหล่อนะฮะคุณสุกำพลอ่านแล้วจะรู้สึกยังไงหรือเปล่านะครับความหมายคำอธิบายที่นักข่าวให้คือตำแหน่งของท่านใหญ่โตแต่กลับไม่มีผลงานโดดเด่นด้านความมั่นคงผลงานเป็นที่ประจักษ์เพียงอย่างเดียวคือการไล่ล่าอดีตนายกหน้าหล่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพื่อถอดยศกรณีหนีการเกณฑ์ทหารนอกจากนี้ยังถูกหลานโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรโพสต์ข้อความผ่าน Facebook สั่งสอนข่าวลอบทำร้ายพันตำรวจโททักษิณทั้งที่พานทองแท้เป็นเพียงเด็กที่ผ่านการเรียนรด.มาเท่านั้นแต่สามารถสั่งสอนคนระดับนายพลระดับรัฐมนตรีกลาโหมได้
โอ้โห
โอ้อันนี้ 2ดอกเลย
ครับ
สองดอกเลย
2ดอกเลยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแต่ทำได้เพียงแค่นี่ฮะตามล่าหน้าหล่อ
<laughs> ถอดยศ
นี่คือผลงาน
ครับ
นะฮะ
แล้วก็มี ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ
ครับ
อืม
รัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์นี่ได้รับฉายาไพร่เทียมนะฮะเป็นโควต้าหนึ่งเดียวของนปช.คนเสื้อแดงที่ได้เป็นรัฐมนตรี แม้ในการปรับครม.ล่าสุดก็ยังคงได้เป็นรัฐมนตรีนะฮะส่งผลให้นายจตุพรพรหมพันธ์หนึ่งในแกนนำนปช.ที่ได้รับการคาดหมายว่าจะได้รับตำแหน่งเนี่ยก็ต้องพลาดหวังไปนะครับขณะที่ด้านผลงานเนี่ยไม่เด่นชัดมีชัดเจนเพียงการพูดเก่งดีแต่ปาก แล้วพอมาเป็นรัฐมนตรีก็ใช้ชีวิตและการทำงานลักษณะอำมาตย์ไม่ได้ต่างจากคำว่าไพร่เทียมเลยเนี่ยฮะ โอ้โห
นี่นะ ไพร่เทียมณัฐวุฒิใสเกื้อ
ครับ
โอ้โห คุณบุญทรงเตรียาภิรมย์นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้รับฉายาบุญสุดนี่
บุญสุด
ความหมายก็คือรัฐมนตรีที่รับผิดชอบนโยบายหลักของรัฐบาลคือรับจำนำข้าวแก้ไขปัญหาราคาสินค้าแพงแต่กลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าไม่สามารถแก้ปัญหาได้โดยเฉพาะเรื่องการรับจำนำข้าวแทนที่จะเป็นผลงานกลับกลายเป็นจุดอ่อนให้ถูกโจมตีข้อกล่าวหาต่างๆไม่สามารถชี้แจงได้ไม่ว่าจะเป็นสัญญาซื้อขายข้าวแบบ G2G ขณะเดียวกันก็ถูกมองว่าที่ยังสามารถเป็นรัฐมนตรีอยู่ได้เพราะเป็นเด็กเจดอนะฮะ
อืม
ความเป็นเด็กเจดอก็คล้ายๆกับคุณวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
ครับ
ได้รับฉายาว่าดอดันดี
ดอดันดี
ดอนี่คือดอเด็กจุดนะฮะ ความหมายก็คือเด็กเจ๊แดง
เออ
ผลงานไม่เป็นที่ปรากฏแต่ไม่เคยถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรียึดเก้าอี้เหนียวแน่นแถมล่าสุดยังไต่ระดับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการเลยทีเดียว
อืม
เชื่อว่ามีแรงดันดีจากเจ๊ดอ
ครับ
นี่นะฮะ
แล้วก็คนนี้เนี่ยดูแล้วฉายาเนี่ยดีกว่าคนอื่นๆเลยนะ
ดีไหม
ดีกว่าคนอื่นเลย
โฟร์แมน standby นี่เหรอ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม โฟร์แมน standby เนี่ยเขาให้ความหมายนะครับว่าเป็นรัฐมนตรีน้องใหม่เป็นที่คาดหวังของรัฐมนตรีน้ำดีซึ่งถูกมอบหมายให้ทำงานสารพัดไฟแรงเป็นคนเก่งประกาศไม่ขอยุ่งการเมืองเร่งผลักดันงานด้านคมนาคมรถไฟความเร็วสูงรถไฟฟ้าต่างๆและที่สำคัญเป็นคนหุ่นล่ำทรมานใจสาวๆเหมือนโฟร์แมน
อ๋อเหมือนโฟร์แมน
ก็ฟังดูดีกว่าคนอื่นนะ
ใช่นะฮะคุณปลอบประสบสุรสวดีรองนายกนะครับได้ฉายาปั้นน้ำเป็นทุนความหมายก็คือผลงานโดดเด่นคือรับผิดชอบการแก้ปัญหาน้ำท่วมและเนื่องจากปีนี้น้ำไม่ท่วมมั่นใจว่าเป็นฝีมือของตนเองจึงคุยโม้และแอคอาร์ตโดยเฉพาะเมื่อได้รับการเลื่อนขั้นจากรัฐมนตรีขึ้นเป็นรองนายกที่ได้ดูแลโปรเจกต์น้ำมูลค่า 350,000 ล้าน
อืม
ท่านที่ 10นะฮะจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ฉายาว่าสิงห์สำรองความหมายสัญลักษณ์ของกระทรวงมหาดไทยคือสิงห์
ครับ
แต่เส้นทางการเข้ามาทำหน้าที่ของคุณจารุพงษ์ทั้งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยถูกมองว่าเป็นเพียงหุ่นเชิดไม่ใช่ตัวจริง นะฮะแกทั้งเป็นการเดินตามรอย คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ที่เจอวิกฤตการเมืองจนต้องลาออกไปจึงถูกมองว่าเป็นได้เพียงแค่สิงห์สำรองเท่านั้น
อื
อ๋อ
ม
สรุปแล้วเนี่ยนะฮะผมว่า 4-5 คนแรกก็แสบ
ใช่
สี่ห้าคนแรก
นายกยิ่งลักษณ์ก็แสบปูกันเชียงนะฮะก็
เออ
อืม
คือไม่มีผลงานเป็นรูปธรรมเดินไปเดินมาเดินโชว์ไปเดินโชว์มานะฮะ
อืม อืม
ครับ
คุณเฉลิมก็กันชนตระกูลชินนะฮะก็แสบว่าเดินหน้าท้าชนทุกเรื่องแต่ให้ลงไปภาคใต้เนี่ยกลัว
อืม
อืม
นะครับคุณกิติรัตน์ก็แสบ
ไว้ลายใช่ไหมฮะ
ไว้ลาย
อืม
ณัฐวุฒิด้วยไพร่เทียม
นี่นะ
นี่ดีแต่ปากนะฮะ
ครับ
คุณสุขพล
อันนี้ก็โอ้โห
ก็จริงอย่างที่เขาว่าลองนึกผลงานดูดิ ลองนึกผลงานคุณสุขพลดูดิ
ด้านความมั่นคงอะนะไม่มีเลย
นั่นแหละสิ
โอ้ เอาละฮะเอาเราพักกันอีกครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ